ถามที่หนึ่งก่อนเลยเขาถามว่าผมได้มีด BUCK110 มานะครับ BUCK110 ที่ผมมีตอนนี้คือแบบนี้นะฮะนี่ BUCK110 BRSB นะครับอันนี้เขาบอกแค่ BUCK110 นะไม่รู้ buck ไหน จับตรงโคนโยกไปโยกมาแน่น แต่จับตรงปลายมีคลอนนิดนึงคำถามคือว่าอย่างนี้ปกติไหมมาดู นี่คือ BUCK110 นะครับ สินค้าแบรนด์อเมริกา made in USA วันนี้ใครไม่ฟังยาวๆ ระวังพลาดนะฮะระวังพลาด ไม่ได้พลาดเรื่องราวอะไรหรอกนะฮะมันมี คุณฟังไปแล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงวะคุณฟังไปแล้วกูก็พูดไปเรื่อยๆนี่คือ BUCK110 จะเป็น buck ตัวใหญ่ ตัวนี้จะเป็น BRSB ด้ามเรียบนะครับ นี่เขาบอกว่าจับตรงเนี้ยโคนเขย่าเขย่าเนี่ยไม่มีอะไรแต่ถ้าจับตรงปลายมันจะมีสั่นๆเล็กๆอันนี้ไม่มีสั่นเลยนะฮะ แบบมันกิ๊บเลยอะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพวกนี้มันเป็นงานประกอบมันเป็นจอยธรรมดาข้างในไม่ใช่เป็น ball bearing ด้วยนะเป็น washer ธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันจะประกบติดกันเนี่ยเป็นเรื่อง ปกติปกติก็ต้องเป็นแบบนี้ ไม่มีสั่นไม่มีเขย่าอะไรแต่มีดที่มันบางทีเขย่าได้มัน shake ได้ บางทีส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะเป็นมีดที่เป็น ball bearing ที่มี ball bearing ขนาดใหญ่ มันจะสามารถกึกๆได้นิดหน่อยเพราะว่าไอ้ ball bearing นั่นแหละ มันเป็นชิ้นส่วนจำนวนเยอะใช่ป่ะมันสามารถเคลื่อนตัวได้นะครับแต่ถ้าเป็นมีดอย่างเงี้ยนี่คือไม่มีอะไร และจากประสบการณ์การขายมามันไม่เคยสั่นเลยนะครับพวกมีดพวกนี้มันไม่เคยสั่นเลย ส่วนใหญ่ที่มันสั่นได้หนึ่งใช้งานมาสักระยะหนึ่งกับสองมันตก กระแทกแรงทำให้มันมีบางอย่างมันบิดเบี้ยวออกไป มันก็เลยเกิดช่องว่างทำให้เกิดการสั่น นึกภาพออกไหมฮะ แต่ถ้าในสภาวะปกติ มีดมันจะไม่สั่น มันจะปกตินะฮะแต่ถ้าเป็นมีดตระกูลที่เป็น ball bearing มีโอกาสเพราะผมเคยเจอแล้วนะครับผมก็เลยมาอัปเดตให้ฟังแต่มีดอย่างเงี้ยไม่สั่นแต่มีอีกประเภทหนึ่งก็คือ บางทีมันมี tolerance เล็กๆอ่ะบางทีมีดมันกึกๆได้มีเคยเจอแบบหลุด QC มาก็มีของพวก Kershaw แต่เจอแค่เล่มสองเล่มเองนะฮะแต่ว่ามันกึกๆอย่างนี้เลยนะกึกๆได้อ่ะ แต่เจอน้อยฮะเจอน้อยมาก แต่ BUCK นี่ผมไม่เคยเจอเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามันคือรุ่นไหนอะไรยังไงนะ ก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับ ไปแล้วคำถามที่หนึ่ง